สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอของขวัญเหน็บเต้พระราม 7เชิญรับยาค่ะทำเอาชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักอยู่ในขณะนี้หลังจากที่นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หรือเต้พระราม 7สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าอุ๊ยได้ข่าวมาว่าพี่กรรชัยถูกขู่ฆ่าจากต่างชาติไม่รู้จริงไหมถ้ากลัวว่าไม่ปลอดภัยแจ้งผมได้ผมมีทหารนอกราชการหลายนายพร้อมไปดูแลหรือแจ้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ฐานะกรรมาธิการทหารนั้นล่าสุดหมอของขวัญแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ได้แคปภาพดังกล่าวออกมาโพสต์พร้อมระบุข้อความว่าเตเต้เตเต้เชิญรับยาช่อง 2ค่ะเตเต้ต้องหยุดนะสสคือตำแหน่งผู้ทรงเกียรติแต่ดันไปให้บังอะไรไม่รู้ปั่นหัวออกนอกทะเลไปไกลพี่หนุ่มคอนเนคชั่นเขาปึกกว่าเตเต้อีกนะเตเต้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ